สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน เรามาเริ่มที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เมื่อวานนี้นะเขามีการทิ้งไส้ลงมานะเคลียร์ liquidity ก่อนหน้านะครับของสวิงก่อนหน้า แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะ ทีเนี้ยตอนที่เขาทิ้งไส้ลงมาเนี่ย มันใกล้เคียงกับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด แถว สามสามสองสอง ซึ่งตรงบริเวณนี้มันก็อยู่ใน Golden Zone นะ Golden Zone ที่เราบอกว่าถ้ามันจะเป็นคลื่นสองเนี่ย มันควรจะอยู่ในแถวบริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงนะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยเราจะอนุมานว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะจบ C แล้วก็จบเวฟสองนะครับ ที่เขากำลังจะขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นสาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าวันนี้เขาหลุดโลที่เขาทำไว้เมื่อวานนะครับ สามสามสองสี่ เนี่ย ไอ้มุมมองแบบเนี้ยเราก็ต้องไปไปหามุมมองใหม่นะ มันอาจจะยังไม่จบ C มันอาจจะลงไปข้างล่างหรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ รอดูวันนี้ก่อนว่าเขาจะ rebound กลับขึ้นไปไหม หรือว่าเขาจะหลุด low นะครับ หลุด low สามสามสองสี่ ที่เขาทำไว้เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที ห้า นาทีดูซิว่ามันมีโอกาสที่จะหลุดลงไปไหมนะ อ่ะโอเค นี่ไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะ time frame หนึ่งชั่วโมงอะดูแต่กราฟแล้วกัน indicator ตอนนี้เขายังไม่ได้บอกอะไรนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมง เราดูอ่า Fibo ก่อน เราวัด Fibo ไว้สองแบบก็คือ projection สีม่วงนะ เขาลงมาใช้ Fibo ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ สามสามสองหก แล้ว Fibo สีดำเนี่ยก็คือ Fibo retracement ที่ผมบอกไว้วันก่อนนะ สามสามสองสอง มันตรงกับแนวแรกที่เราให้กันไว้ก็คือ สามสามสองสอง ถึง สามสามสองหก ใครได้ buy ตรงโซนนี้ก็ดีใจด้วยนะ เพราะวานเขาพอเขาลงมาแตะปุ๊บเขาพุ่งแรงเลยทีเดียวนะ อ่า ก็เหมือนกับ time frame สี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะลบ Fibo ออกไปก่อนนะ มันเกะกะนะก็เหมือนกับ time frame สี่ชั่วโมงก็คือว่ามันก็มีโอกาสที่จะจบคลื่น C นะ ก็คือเป็น ซิกแซก ใช่ไหมเออก็คือเป็น A B แล้วก็ C แต่นี่ C มันจะสั้นนะ เพื่อนๆลองสังเกตดู ถ้าเป็นแบบนี้แล้วพุ่งขึ้นไปเลย มันจะเป็นรูปแบบของ truncate zigzag นะ ซิกแซกรูปแบบนี้เพราะ C มันสั้นเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอ่ะเรามาดูองค์ประกอบของเขาเมื่อวานนี้นะตอนที่เขาลงมา เขาสร้าง order block เอาไว้ หนึ่ง แท่งก็คือแท่งแดงแท่งสุดท้ายก่อนที่เขาจะพุ่งขึ้นไป ซึ่งแท่งแดงแท่งนี้ไปเคลียร์ liquidity ของสวิงก่อนหน้านะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไป break swing high ก่อนหน้าเกิด Market Structure Shift นะ ถ้าเราไปดูใน Time Frame รายนาทีเราจะพบว่าไอ้ Market Structure Shift เนี่ยมันคือ CHoCH หรือว่า Change of Character ใน Time Frame สิบห้า นาที ห้า นาทีนะ เพราะฉะนั้น Order Block บริเวณเนี้ยที่เขาลงมาใช้ตอนนี้ถือว่าแข็งแกร่งนะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ องค์ประกอบของเขาค่อนข้างที่จะครบนะ หนึ่ง ไปทำลายสวิงก่อนหน้านะครับ เคลียร์ liquidity สอง ขึ้นไปทำลายสวิง อันนี้ทำลาย swing low นะ เคลียร์ liquidity แล้วก็ขึ้นมาทำลาย swing high ก่อนหน้าของเขาทำ market structure shift นะหรือว่า CHoCH ใน time frame เล็กนะครับแล้วก็สร้าง fair value gap เอาไว้นะอันนี้คุณสมบัติเขาค่อนข้างที่จะครบ เพราะฉะนั้นบริเวณ order block สามสามสองสี่ ถึง สามสามสามสี่ เนี่ยใช้ในการ buy ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจะมองหา buy เนี่ยในในโซนเนี้ยยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เราจะไม่ buy ก็ต่อเมื่อมันหลุดครึ่งหนึ่งของ order block นี้ก็คือแถว สามสามสองเก้า นะครับ สามสามสองแปด สามสามสองเก้า เราจะเราจะหยุด buy นะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทะลุลงไปข้างล่างนะ เวลาเราใช้ order block เราจะใช้ประมาณสักกึ่งกลางนะครับอืมประมาณ สามสามสองแปด สามสามสองเก้า เนี่ย ถ้ามันยังลงต่อเราก็ไม่ buy แล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่มี buy ก็ลองดูในโซนนี้นะครับความคาดหวังก็คือ ที พี หนึ่ง เนี่ยที่ตรงนี้นะบริเวณ high เดิมนะ high เดิมเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับอ่าอันเนี้ยคือ ที พี หนึ่ง แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ไหนๆมันจะเป็นคลื่นสามเดี๋ยวฉันจะถือขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าผมแนะนำว่าเรา ที พี ตามรูปแบบของ คิว เอ็ม อาร์ อันนี้ถ้าดูใน time frame เล็กมันจะเป็น คิว เอ็ม อาร์ เรา ที พี หนึ่ง ไปก่อนเนาะโอเค แบ่งไม้ก็ได้ แบ่งไม้ทำกำไรไปก่อน สรุป time frame หนึ่งชั่วโมง มองว่าถ้าไม่หลุด สามสามสองเก้า หรือ สามสามสองแปด เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อยู่ แต่ถ้าหลุดเนี่ยเราต้องรอดูนะ อย่าให้หลุด low แล้วกัน ถ้าหลุด low นี้เราต้องไปรื้อมุมมองใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ที พี หนึ่ง ที่ผมบอกก็คือบริเวณ high เดิมที่ สามสามห้าแปด นะครับแบ่งไม้ปิดไปก่อนก็ได้นะ อ่ะโอเคไปดูรายนาทีกันบ้าง รายนาที สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีเนี่ยเราจะเห็นรูปแบบเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนอ่ะเดี๋ยว ก็คือเขาเมื่อวานนี้เขาทำหลุด low ลงไป เกิด Break of Structure นะครับ แล้วเขาก็พุ่งอย่างแรงเลยนะพุ่งพุ่งขึ้นมาเนาะเกิด Change of Character ทีนี้เขามีการย่อลงไป อันนี้แหละคือรูปแบบ คิว เอ็ม อาร์ นะ คิว เอ็ม อาร์ เป็นยังไงก็คือเป็นขาลงมา แล้วเขาก็ break swing high ที่มีนัยสำคัญใช่ไหม แล้วก็ลงมาไม่หลุด low แล้วก็ขึ้นต่อ อันนี้คือรูปแบบ คิว เอ็ม อาร์ อันนี้ ที พี หนึ่ง มันต้องอยู่ตรง high เดิมนะครับอ่ะตอนนี้เขาติดอะไรอยู่ เขาในใน time frame หนึ่งชั่วโมงติด order block แต่ใน สิบห้า ทีเขาติดไอตัว inversion fair value gap ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ inversion fair value gap นะครับ อยู่ที่ Fibo ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดจุดหก เจ็ดสิบจุดห้า นะ ถ้าวันนี้เขาขึ้นต่อก็โอเค เราก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปหา high เดิมก็คือ สามสามห้าแปด แต่เราสังเกตดูนะ เหนือ สามสามห้าแปด เนี่ย มันมี supply zone แถว สามสามหกหนึ่ง สามสามหกเจ็ด ซึ่งมันเกิดจากไส้เทียนนะที่ไปเคลียร์ liquidity ของอแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ นี่เคลียร์ liquidity ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมาติดตัว supply zone นี้ก่อน แล้วก็ย่อตัวลงไป ใครที่จะ ที พี อาจจะขยับ ที พี จาก สามสามห้าแปด มาอยู่แถว สามสามอ่า สามสามหกหนึ่ง ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้ามันขึ้นไปนะ ก็ถ้าเราเห็นรูปแบบตรงนี้นะ เราก็มองว่ามันเป็น คิว เอ็ม อาร์ ซึ่งตอนนี้เขามาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เราควรจะ buy แหละ ถ้าถ้าเรามองไหล่ซ้ายก็ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราเรียกว่า คิว เอ็ม แอล นะครับ อืม คิว เอ็ม แอล คือ Quasimodo Level จะอยู่แถว สามสามสามศูนย์ นะครับ สามสามสามศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มันยังลงมาแตะตรง คิว เอ็ม แอล ก็คือบริเวณไหล่ซ้ายนะ เราก็ยัง buy ได้อยู่ แล้วเราก็ตั้ง stop loss อาจจะ stop loss ถ้าหลุด low ไปเลย หรือ stop loss ตาม อาร์ อาร์ อันนี้เพื่อนๆลองไปวางแผนดูนะครับอ่ะเรา สิบห้า ทีก็ยังมีมุมมองว่ารูปแบบนี้มันคือ คิว เอ็ม อาร์ ถ้ายังลงต่อในเช้านี้มาหาไหล่ซ้ายนะครับ ไหล่ซ้ายก็คือ Q Q คิว เอ็ม แอล หรือ Quasimodo Level นะที่ สามสามสามศูนย์ เราก็จะ buy กลับขึ้นไปแล้วก็วาง stop loss ไว้แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ดู ห้า นาทีจริงๆ สิบห้า นาทีกับ ห้า นาทีมันแทบจะคล้ายกันเลยนะ ก็คือเป็น Q คิว เอ็ม อาร์ นั่นเอง แต่ของ Time Frame ห้า นาทีเนี่ย เขามี Order Block เช่นเดียวกันกับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ Order Block แทบจะโซนเดียวกันแหละ สามสามสองสี่ อันนี้ผมเขียนน่าจะผิดนะ สามสามสองสี่ ถึง สามสามสามศูนย์ นะครับ อืม สามสามสองสี่ ถึง สามสามสามศูนย์ เขามาแตะที่ อ่า ขอบบนของ Order Block นะครับ อืม เราก็กำลัง rebound กลับขึ้นไปนะ ถ้าเขาลงมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับ Time Frame อ่า ห้า นาทีเนี่ย ครึ่งหนึ่งมันก็อยู่ สามสามสองหก สามสามสองเจ็ด นะครับ อืม อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นห้ามหลุดเกินนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าเราก็จะยึดเอา Fibo แปดสิบแปดจุดหก เซนคือ สามสามสองเจ็ดจุดหก หรือ สามสามสองแปด เนี่ย เป็นฟางเส้นสุดท้าย ถ้าเขาทะลุลงมา เราก็ต้องอ่าหยุด buy ก่อนนะ ไม่ ไม่ buy นะ เราพิจารณาดูก่อนเผื่อมันหลุด low นะ มันอาจจะเล่นท่ายากก็ได้นะ ถ้าเล่นท่าง่ายนะ ถ้าเล่นท่าง่ายนะ ผมเชียร์ให้เป็น คิว เอ็ม อาร์ นะครับ ถ้าเล่นท่าง่ายก็คือเป็น คิว เอ็ม อาร์ แล้วพุ่งขึ้นไปเลยนะ พุ่งขึ้นไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเล่นท่ายากเนี่ย เขาพาหลุด low แล้วค่อย rebound กลับขึ้นมานี้ก็ต้องบอกว่า Market Maker นี่เขี้ยวนะครับ <laughs> โอเค วันนี้มุมมองก็คือเป็น คิว เอ็ม อาร์ เราก็ buy ตามโซนที่ผมบอก ไม่ว่าจะเป็นบริเวณนี้นะ Inversion Fair Value Gap หรือว่าเป็น Order Block ของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ ห้า นาทีนะ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ไป ที พี หนึ่ง ที่แถว สามสามห้าแปด หรือ สามสามหกหนึ่ง ไปก่อนนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้เอาแบบสั้นๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ